กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยได้มุ่งมั่นขับเคลื่อนงานด้านการขจัดความยากจน และการพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนภายใต้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งได้สร้างโอกาสและความเปลี่ยนแปลงให้กับหลายครัวเรือนในพื้นที่ทั่วประเทศ รวมถึงครัวเรือนเป้าหมายแห่งนี้ที่อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ ครัวเรือนของนางสงัดบุญเกิดได้พัฒนาคุณภาพชีวิตจากการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักสวนครัวรอบบ้าน เพื่อบริโภคและลดค่าใช้จ่าย การปลูกข้าวเพื่อเลี้ยงครอบครัว การเลี้ยงสัตว์เสริมสร้างรายได้ รวมทั้งการทำบัญชีครัวเรือน เพื่อติดตามรายรับรายจ่ายและสร้างการออม นอกจากนี้ครัวเรือนยังสร้างรายได้จากการถักเปลขายเป็นการใช้ทักษะ และเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ช่วยสร้างรายได้เสริม และความมั่นคงให้กับครอบครัว
ครับสำหรับโครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอแก้งคร้อนะครับ ครับอำเภอแก้งคร้อมีการบูรณาการจากหลายภาคส่วน จากภาคีเครือข่ายพัฒนาที่เกี่ยวข้องในการให้ความช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมาย เช่น มีการมอบถุงยังชีพ การซ่อมแซมบ้านเรือนที่อยู่อาศัย มีการพัฒนาศักยภาพของครัวเรือนในด้านการสร้างอาชีพ เช่น การฝึกอาชีพ มอบอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพให้ความรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนในอำเภอแก้งคร้อสามารถดูแลซึ่งกันและกันได้ ในการช่วยเหลือตนเองและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
ความสำเร็จนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงลำพัง แต่เกิดจากการบูรณาการของหลายหน่วยงาน ที่ให้คำแนะนำและติดตามความก้าวหน้า ทั้งหมดนี้คือความร่วมมือที่ทำให้ครัวเรือนเป้าหมาย สามารถก้าวข้ามความยากจน และพัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างยั่งยืน นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างความสำเร็จจากการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย และหน่วยงานภาคีเครือข่ายได้ร่วมมือกัน เพื่อสร้างความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนให้กับประชาชนทุกคนพึ่งพาตนเองได้อย่างเข้มแข็ง และเป็นพลังสำคัญ ในการขับเคลื่อนชุมชนไทย ไปสู่ความยั่งยืนในอนาคต